ทุกคนเกมนี้นะครับผมจะยืนนิ่ง ถ้าถ้าเขา ถ้าเขาไม่ทำอะไรผมนะเกมนี้ผมจะปล่อยเขาชนะเอาไหมผมผมจะนิ่งเลยนิ่งโดน
Okay.
เอ เอฟ เค ไม่เป็นไรครับโดน เอ เอฟ เค เราจะจะขยับซ้ายขยับขวาขยับซ้ายขยับขวาดีไหมเราจะดูกันว่าผู้เล่นหนูทีมเนี่ยเขาจะมีแบบเอ้ยผู้เล่นแมวปิงรีบจบเกมดีกว่าจะไม่ต้องไปแกล้งเขาหรอกแบบนี้ดีไหมเออน่าสนใจดีนะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แต่อันดับแรกขโมยเค้กก่อน
A robot mouse is on site.
จ้าจ้าจ้ายาสุ่มบัฟไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขึ้นไปค่ะค่อยขึ้นไปค่ะ ขึ้นมาจ้าเอพอดีขึ้นมาจ้าเอพอดี เอาจะปี๊บสวยแฟนชาร์จเลย ตราบใดที่เจ้าถือยาข้าเห็นเจ้าเสมอแล้วก็ก็ดักตีโอ้โหเกือบ
Here, kitty, kitty.
อืมเก่งดีนี่ เก่งดีนี่ อัพเพาะดีไหม ฮึบโบ๊ะ โบ๊ะ ไล่ฆ่ามันคนเดียวเนี่ย โบ๊ะ โบ๊ะไม่เอาละไม่เอาละห้องอวกาศไล่ฆ่าเหนื่อยขี้เกียจหา ไปเก็บก่อนแล้วกันโอเค ชุบเอ้ยได้โอเคโอ้เพิ่งรู้ว่าแล้วมันควรจะได้นะมันควรจะได้แหละโอเคสวย โอเคโอเคโอเค
A mouse is on site.
เดี๋ยวเรา เราเราจะเริ่มเราจะเริ่มแผนการตอนไหนดีเราจะเริ่มแผนการตอนไหนดีเฮ้ยกินยาก่อนกินยาก่อน อาจจะให้เนียนคือเราต้องจับเขาครับจับเขาโอ้โหดูความเร็วดูความเร็วพลาดไม่เป็นไรพลาดไม่เป็นไรพลาดพลาดไม่เป็นพลาดไม่เป็นไร โอเคเราจะเราจะทำเป็นจับเขานะเราจะเราจะจับเขามัดแล้วก็วิ่งวิ่งขวายาววิ่งเอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วแย่แล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว
The mouse have picked up some cheese.
โอ้ยหลุดละหลุดละหลุดละโอ้ยหลุดละหลุดละเราก็จะเดินไปชนเราก็จะเดินชนครับเราจะเดินชน แล้วเขาจะงงไอ้แมวหลุดทุกคนแมวหลุดแมวแมวหลุดมาแกล้งมันแล้วแมวหลุดชูดูเราจะเดินเดินค้างโอ้ชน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 นี่ไหมชนแล้วชนละชนละชนละอ่า รอรอดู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  มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแน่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 อันแน่อันแน่อันแน่นั่นน่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลย เออเออเออ ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ค่อยมีของเขาไม่ค่อยอยากฆ่าเปลี่ยนเป็น เออคนเราไม่รู้ตลอดคนเราไม่รู้ตลอดคนเราไม่รู้ตลอดเราจะไปยืนสักชีสก้อนหนึ่งดีไหมเราจะยืนสักชีสก้อนหนึ่ง โอเคเอามามาซะหน่อยมาซะหน่อยดึงดึงดึงสถานการณ์ดึงสถานการณ์ดึงสถานการณ์หน่อย เออดึงดึงสถานการณ์หน่อยดึงสถานการณ์หน่อยเออต้องต้องแสดงให้สม บทบาท
They've pushed through two wedges of cheese.
แบบว่าเอ้ย reconnect เอ้ยแมวแมวเพื่อนแมว reconnect กลับมาแล้วอะไรเงี้ย เออเออเออสมสมจริงไหมสมจริงไหมสมจริงอยู่เนาะ นี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่ละแย่ละแย่ละเอ้ยแย่ละปิงเอ้ยแย่ละปิงเอ้ยแย่ละปิงปิงปิงละโอ้ยปิงปิงโอ้ยปิงโอ้ยปิงปิงปิงโอ้ย หลุดโอ้ยหลุด
A mouse has been rescued.
โอ้ยหลุดแย่แล้วโอ้ยหลุดอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดอุ้ยหลุดแย่แล้วแย่แล้วหลุดโอ้แย่จังเลยโอ้แย่จังเลยโอ้ยหลุดเออโอเคโอเคเชื่อเชื่อเพื่อนจากจรวดครั้งแรกไม่นับไม่นับ รอดูรอดู รอดู
The mice have picked up some cheese.
มันมาละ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  โอ้โหของใหญ่เลยว่ะ แล้วทับปีแม่งล้มเองเลยนะดูไม่ได้เลยดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เฮ้ยห้ามน็อกนะผมบอกเลยถ้าผมน็อกถ้าผมน็อกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ up skill รอ up skill รอ แม่งมีเท่าไหร่ใส่หมดมีเท่าไหร่ใส่หมด มีเท่าไหร่ใส่หมดโอ้โห กูมาตายแน่เลยอ่ะให้ให้สองชีวิตอ่ะให้สองชีวิตเผื่อแบบชีวิตแรกเขาหมั่นไส้ไงเผื่อชีวิตแรกเขาหมั่นไส้ เผื่อเผื่อชีวิตแรกเขาหมั่นไส้ให้ให้ให้ชีวิตหนึ่งให้ชีวิตหนึ่งโอ้โหโอ้โหกูจะตายไปเนี่ยวันนี้เนี่ย ไอ้ทัฟ ฟี่ตัวนี้แม่งไม่ยอมแพ้ว่ะ
The mice have picked up some cheese.
เออถือว่าโอเคถือว่าโอเคต่างคนต่างทำหน้าที่นะแบบอ่ะปกป้องปกป้องไงเออไม่แกล้งแมวไม่แกล้งแมวแมวหลุดอย่าไปเล่นกับแมว พูดปุ๊บแม่ งมาวางระเบิดเลยดีจริงๆ
Mice have picked up some cheese.
เนียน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 เอ้ยวิ่งชนกำแพงหน่อยวิ่งชนเดี๋ยวเดี๋ยวโดน เอ เอฟ เค เดี๋ยวโดน เอ เอฟ เค เนียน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 จิ๊บ นึกว่าแม่งไม่โอ้โห โอ้ โอ้โห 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 โอ้ โอ้โห อ่า เดี๋ยวเจอกันตอนกำแพงเกิด เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีกว่านี้รอสถานการณ์ดีกว่านี้ ปกติปลาไพ่ไม่ค่อยโดนแล้วสินะเข้าใจเข้าใจปกติปลาไพ่ไม่ โดน
There's a crack in the wall.
นานๆทีไปกำแพงใช่ไหมไปกำแพงใช่ไหมไปกำแพงใช่ไหม
Stop the mice from escaping.
เอาจานมาทำไมโยนใส่กำแพงใช่ไหม โยนใส่กูอ่ะได้เลย ได้เลย โอเคเจอกันเจอกันเจอกัน แหมเอ้ยคิดว่าจะเป็นคนดีซะละ โอเค โอเค โอเคสวย เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้งั้นเหรอเจ้ารู้จักความน่ากลัวของแผ่นนี้หรือเปล่า ปึ๊บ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  โป๊ะเรียบร้อย ไม่ต้องไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดให้เหนื่อย
A mouse has been eliminated.
ไม่ต้องกรีดให้เหนื่อยไม่ต้องกรีดให้เหนื่อยนะไม่ต้องกรีดให้เหนื่อยเคาะทีเดียวพอ ไม่ไม่แก้บั๊กไม่แก้สักทีก็เคาะทีเดียวพอ
A mouse has been eliminated.
เสียงมันทะลุประตูนะรู้เปล่าโอเคเรียบร้อย ไอ้พวกนิสัยไม่ดีต้องโดนลงโทษไอ้พวกนิสัยไม่ดีต้องโดนลงโทษ ไอ้พวกนิสัยไม่ดี <laughs> ไอ้พวกนิสัยไม่ดี เบื่อแล้วการกรีดขอเคาะดีกว่า
A mouse has been eliminated.
ไอ้ พวกนิสัยไม่ดี ต้องโดนลงโทษไอ้พวกนิสัยไม่ดีต้องโดนลงโทษ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ